เข้าใจแล้วพี่จ๋าเอ้ยคำว่าเนื้อบ่ได้กินหนังบ่ได้ลองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอเนี่ย ชีวิตค่อยเข้ามาเป็นเมียฝรั่ง3 ปี นี่แหละเพิ่งจะเจอกำลังจะเจอ โอ้ยนะเสียเงินค่อยบ่ว่า แต่เสียความรู้สึกกับคำเว้าคำจา ทำยังกันเก็บเงินหล่นบนใบไม้ สั่ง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  แถมสิ่งที่เสนอมาบ่ได้ดังใจด่ากลับ ว่าเฮาเห็นแก่ตัว ว่านั่นว่านี้มองไปข้างหน้าปัญหาคือสิใหญ่ค่อยสิเฮ็ดสั่งใดฟังเจ้าแล้ว ค่อยว่าสิหยุดนะ หยุดมื้อนี้เจ็บแค่นี้นะ เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงในวันข้างหน้าพี่จ๋าขอบคุณหลาย ๆ เด้อกับหลายวิดีโอ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ท่านที่เอามาแบ่งแชร์ น้องเด็กใหม่ เจอจังๆกำลังสิเริ่มกำลังสิน้ำตาไหลอาปากเว้ากับบ่ได้ มีสิทธิ์แต่ฟัง นะคะทำตามเท่านั้น เนาะโอ้ย ปวดใจคัก นึกว่าสิบ่เจอจับเจ้าของ เจอแล้วพี่จ๋าเอ้ยเนาะเช็ดน้ำตาแล้วสู้ต่อไป เจ็บมือนี้แล้วจบขอตัดปัญหาบ่ยอม ให้มันบานปลายไปแล้วเดี๋ยวสิแย่เหมือนพี่ๆหลายๆคน โอ้ยเว้าแล้วกลับไป เหนื่อยใจบ่น่าสิเจอจ้า